สวัสดีค่ะทุกคนในวันนี้นะคะก็มา recap ออเดอร์เมื่อวานกันหน่อยนะคะ เพราะว่าเมย์เนี่ยมีให้ออเดอร์ buy ไปไว้ตอนประมาณเที่ยงคืนพอดีเป๊ะนะคะ เพราะว่าเมย์เนี่ยเปิดมาดูกราฟตอนนั้นพอดีจริงๆแล้วเนี่ยในระหว่างวันนะเมย์ก็มีดูกราฟบ้างนะคะ แต่ว่าด้วยติดภารกิจด้วยนะคะ บางทีเปิดมาจังหวะเข้ามันไม่ได้นะคะ ก็เลยมาได้ตอนเที่ยงคืนพอดีนะคะ ซึ่งออเดอร์นี้เนี่ยนะคะเราให้ buy ไปเนี่ยตอนช่วงประมาณ เดี๋ยวนะไม่ดูก่อน นี่นะคะ เห็นไหมเห็นอยู่นะคะ ให้ buy ไปนะคะ ตั้งแต่ช่วงประมาณ 09 นะคะ แล้วก็ SL เนี่ยคือ 06 คือตอนไปดูกราฟเนี่ยอีกนิดนึงนะคะ ประมาณอีก 20 จุดเนี่ยจะ SL ละนะ แต่ว่าเรายังเหนียวอยู่นะคะสำหรับออเดอร์นี้ก็ดีดขึ้นมานะคะ ดีดขึ้นมาเลยเนี่ย TP1 ของเมย์ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ก็มีให้ถือ run ต่อเหมือนกันนะคะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยตื่นมาเนี่ยทุกคนคือ บวกมาเนี่ยนะคะประมาณ 8-9,000 จุดเลยนะคะเนี่ยเมย์ก็มีเอาไม้จิ๋วๆนะคะ run เอาไว้อยู่นะคะ ก็บวกกันมาในวันนี้เนี่ยราคาก็ขึ้นมาแตะนะคะ แถวโซนบริเวณ 3,500 เลย ก็คือขึ้นมาเนี่ย จากออเดอร์เรานะ run มาเนี่ยเกือบหมื่นจุดเลย โอ้โห ใครยังถืออยู่นะคะ เรียกได้ว่าน่าจะเป็น เขาเรียกอะไรสุลต่านแล้ว <laughs> นะคะ น่าจะเป็นสุลต่านแล้วนะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ ที่ถือออเดอร์มาด้วยกันนะคะ แล้วก็ได้เข้าออเดอร์มาเนาะ บางคนเก็บก่อนนะคะ ก็ TP กันไปเนี่ยเป็นพันจุดเหมือนกันนะคะอ่ะแต่เดี๋ยวเราจะมา recap กันนะคะ ว่าเมย์เนี่ยใช้อะไรในการ confirm นะคะ ในการเข้าจุดนี้ เปิดมา Trading View นี่เลยนะคะ อ่ะตอนนี้เนี่ยนะคะเมย์ย้อนมาเนี่ยคือเป็นกราฟตอนเมื่อวานนะคะที่เมย์เนี่ย ได้จุดเข้าวันนี้พอดี จริงๆระหว่างทางเนี่ยก็มีนะที่ได้มาเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าพอดีตอนนั้นเนี่ยเมย์ไม่ได้เปิดกราฟนะคะ มาได้ก็คือได้ตรงนี้พอดี นะคะ ซึ่งออเดอร์นี้เนี่ยค่อนข้างเรียบง่ายมากเลยทุกคนนะคะเมย์ยังใช้สูตรเดิมนะคะ คือถอดสมองในการเข้า <laughs> นะคะเข้าแบบเรียบง่ายทุกคนทำตามได้ นะคะ ก็สำหรับออเดอร์นี้นะคะเมย์ก็ต้องอวยยศนะคะกับ GSS เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ SD mean ใช่ไหมนะคะ ในตัวของ GSS เนาะซึ่งออเดอร์นี้นะคะเมย์เข้าจาก time frame M1 นะคะ ฟังไม่ผิดนะทุกคน M1 นะคะ แต่ run ออเดอร์ไปเท่าไหร่นะคะ เกือบหมื่นจุดใช่ไหมนะคะ ซึ่งออเดอร์นี้เนี่ยทุกคนสูตรในการเข้านะ หรือว่า trick ที่เมย์ใช้เนี่ยนะคะ ก็คือจะโฟกัสนะคะตัวของ SD mean M1 เลย ซึ่งอันนี้เนี่ยนะคะ จุดที่เมย์เข้าเนี่ยคือแถวช่วงประมาณ 09 เนาะก็คือแถวนี้นะคะ ในเวลาที่เมย์ให้ออเดอร์ก็อยู่ประมาณช่วงเที่ยงคืนนะคะ ก็คือแถวช่วงนี้ นะคะซึ่งตอนที่กราฟมีการปรับตัวลงมาเนี่ยนะคะ SD mean เนี่ยแตะประมาณเส้นส้มเส้นแดงพอดี เมย์ก็เลยโอเคนะคะเดี๋ยวเราเข้าออเดอร์กันเลย เมย์ก็เลยได้ออเดอร์อันนี้มานะคะแต่จุดในการเก็บกำไรของเมย์เนี่ยทุกคนทำไมเมย์ถึงมองเป้าแบบโอ้โหมองไกลเลยนะคะมองเป็นหลักพันจุดเลยหรือมากกว่านั้นนะคะหรือทำไมเมย์ถึงเลือกที่จะถือออเดอร์นะคะไปมากกว่าเดิมนะคะอ่ะเดี๋ยวเมย์ปรับเป็น time frame ใหญ่ๆให้ทุกคนได้ดูกัน มาดูนะคะในตอนที่ ใช้ว่าเมย์เลือกที่จะ run ออเดอร์นี้นะกันนะคะ คือตัวของโครงสร้างกราฟเนี่ยทุกคนเห็นกันไหมอ่ะเห็นนะคะ สำหรับตัวของโครงสร้างกราฟนะตอนนั้นเนี่ยยังคงเป็นขาขึ้นอยู่นะคะเห็นไหม คือเขาเนี่ยมีการขึ้นมาเรื่อยๆก็จริงนะคะมีการย่อบ้างมีการย่อมาแล้วชุดหนึ่งหรือใดๆก็ตามนะคะในระหว่างทางมีการออก sideway ด้วยนะคะใน time frame เล็กๆเนาะแต่พอเราปรับมาใน time frame ใหญ่เนี่ยนะคะหรือว่าใน time frame 1ชั่วโมงสิ่งที่เราเห็นเนี่ยก็คือเทรนขาขึ้นเนี่ยยังคงแข็งแกร่งแข็งแรงอยู่เหมือนเดิมนะคะพร้อมที่จะทะยานเนี่ยทำ all time high ได้เรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเมย์มองว่าตรงนี้ยังไม่ได้ถูกการแบบมีการ confirm ว่ากลับตัวหรือเสียโครงสร้างแต่อย่างใดนะคะเมย์เลยมองว่าจริงๆแล้วออเดอร์ที่เราเข้ากันไปเนี่ยนะคะสำหรับหน้า buy ยังคงได้เปรียบอยู่เมย์เลยเลือกที่จะให้ทุกคนเนี่ยกอดหน้า buy เอาไว้นะคะแล้วก็ถือออเดอร์ run กันไว้นะคะตามที่เรา รู้สึกว่าไปได้อีกนะคะหรือว่าเราพอใจที่ตรงไหนเราก็สามารถเก็บได้เลยนะคะถ้าเกิดใครอยู่ใน community ของเมย์อยู่แล้วนะคะจะเห็นว่า TP เมย์เนี่ยนะคะส่วนใหญ่นะเมย์จะตั้งไว้เนี่ยคือถ้าเป็น TP 2 TP 3เนี่ยนะคะหรือว่าที่เมย์ให้ run เอาไว้เนี่ยส่วนใหญ่จะวางเป้าไว้เนี่ยนะคะเกิน 2,000 หรือ 3,000 จุดไปเลยนะคะแต่ถ้า TP แรกก็คือเหมือนให้ทุกคนได้เก็บแบบเอา cash flow เนาะนะคะเก็บแบบแป๊บๆเก็บอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะเห็นว่าราคาค่อนข้างต่างกันสำหรับ TP 1 TP 2นี่ก็เป็น trick ที่เมย์เนี่ยใช้งานประจำนะคะแล้วก็ใช้ในการ confirm จุดเข้าด้วยจริงๆแล้วเนี่ยนะคะในจุดเข้าแต่ละจุดที่เราเข้าเทรดกันเนาะก็จะมีเทคนิคเนี่ยแหละนะคะที่ปะปนกันไปด้วยนะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็เป็น trick ที่ทุกคนสามารถทำได้นะคะแล้วก็สามารถที่จะเห็นจุดเข้าแบบเดียวกันกับเมย์แล้วก็เข้าแบบเดียวกันได้ด้วยนะคะซึ่งถ้าเกิดพี่ๆคนไหนเนี่ยอยากให้เมย์แนะนำเครื่องมือตัวนี้นะคะหรือว่าอยากที่จะติดตั้งก็สามารถทักมาหาเมย์ได้เลยนะคะเดี๋ยวเมย์แปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้ส่วนใครที่นะคะที่ได้ออเดอร์นี้มาด้วยกัน นะคะได้ออเดอร์นี้มาด้วยกันนะคะก็ฝากทุกคนเข้ามาคอมเมนต์นะคะใต้คลิปนี้กันหน่อยนะคะว่า เก็บกันไปแล้วกี่ point นะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะคะทุกคนในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย